สวัสดีทุกทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราจะมาโหลดเกม Garry's Mod อันที่แบบแบบ
ก็ถ้าจะเล่นก็ได้
แบบคลิปที่ก่อน Garry's Mod นะ
เต้ไม่เล่นนั่นเหรอ
ไม่ ฉันจะสอนโหลดนะฮะ ผมจะสอนโหลดนะ ขั้นแรกก็เข้าไป Play Store แล้วก็พิมพ์ว่าแอปอันนี้นะฮะ
สอน พูดอะไรนะ
จะมีเสียงรบกวนของโบเต้นิดหนึ่ง นะฮะ
โอ้ย
มาแล้วนะฮะ
งานให้ตายดีว่าได้เบื่อจัง
ก็พิมพ์ว่า X A
สองครูยาม
N H นี่ไงคะ เนี่ย ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะฮะ ถ้าคุณผู้ชมดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ ก็เข้าไปใน YouTube นะฮะเอ้ยผิดเกมผิดเกม ให้คุณผู้ชมกดเข้า YouTube วันนี้นะ
นี่คือคุกที่โหดที่สุดในโลก
บัตเต้เอาเสียงลงหน่อยเอา YouTube YouTube เป็นไร มาเลยนะฮะ โอ้ จะมีเสียงโบตีรบกวนอยู่นะฮะ จบ นี่ฮะก็พิมพ์ว่าสอนใส่มอด Gmod นะฮะ แล้วคุณก็จะเจออันนี้นะฮะ นี่นะ แล้วคุณผู้ชมก็กดมามอดสองอันนะฮะ
เคียวยมทูตมีดิสคอร์ดแล้วสามารถติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
กด นี่นะฮะ ทุกคนผู้ชมก็กดอันนี้ไปเลยนะฮะ กด กดอันนี้นะฮะ แล้วก็ใส่อีเมลของตัวเองนะฮะ แล้วก็กดอันนี้นะฮะ ผมโหลดเสร็จแล้วนะฮะ แล้วก็กดอันนี้ต่อนะฮะ แล้วก็กดอันนี้นะฮะ รอ แล้วก็รอให้มันโหลดเสร็จนะฮะ ผมไม่กดนะ เพราะผมใส่แล้ว ถ้าโหลดเสร็จปุ๊บ คุณผู้ชมต้องมีแอปอันนี้นะฮะ นี่ฮะ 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 เนี่ย แล้วก็เข้ามานะฮะ แล้วก็เลื่อนลง เลื่อนลง แล้วก็คุณผู้ชมจะเจอดาวน์โหลดนะฮะ แล้วก็กดไปดาวน์โหลดนะฮะ เห็นไหมฮะ มันก็จะได้สองตัวนี้มานะฮะ ให้คุณผู้ชมกดอันตัวนี้นะฮะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ กดค้างสิ และให้คุณผู้ชมกดอันนี้นะฮะ มันจะเป็นที่ดาวน์โหลดนะฮะ พอโหลดเสร็จมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะฮะ และก็กดอันนี้นะฮะ กดกดค้างนะคะ ถ้าไม่กดค้างมันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ กดค้างแล้วก็กดอันนี้ครับ แล้วก็มันก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เฮ้ย เฮ้ยลืมลืมลืม เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ต้องต้องต้องกดโหลดอันนี้ก่อน แล้วก็โหลดอันนี้แล้วมันก็จะขึ้นอันนี้นะฮะ ถ้ามันขึ้นแล้วคุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะมาแล้วมาแล้ว แล้วก็ให้คุณผู้ชมกดโหลดอันกดอันนี้นะฮะ ไม่ต้องกดค้างนี่ไม่ใช่ กดอันอันนี้นะฮะ ใช่เปล่าไม่รู้ เดี๋ยวอ๋อกดอันนี้กดอันนี้ กดนี้นะฮะ ไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อผมรู้แล้ว นี่นะก็ ก็กดมาเข้ามานี่นะฮะแล้วมันจะก็ มันมันจะมีสามอันนะฮะให้คุณผู้ชมกด กดกดกดอันนี้ค้างนะฮะกดค้าง แล้วก็กดอันนี้นะฮะกดอันนี้ นี่ฮะแล้วคุณคุณผู้ชมก็กดตัดนะฮะ กดตัดนะฮะ แล้วก็ กดกดอันนี้นะฮะไม่ต้องกดค้างนะฮะ แล้วก็กดอันนี้นะฮะแล้วก็กดอันนี้นะฮะ กดอันนี้ฮะ แล้วก็กดเลยนะฮะ แล้วก็กดอันแรกเลยนะฮะกดอันแรกเลยนะ แล้วก็ กด เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็กดอันนี้เลยนะฮะแล้วมันก็จะให้ดาวน์โหลดให้คุณผู้ชมกดติ๊กถูกนะและแล้วก็กด แล้วก็กดอันที่สามนะฮะกดติ๊กถูกข้างล่างนะฮะ ก็ออกมานะฮะ คุณผู้ชมต้องโหลดแอปอันนี้นะฮะโหลดเลยฮะ แล้วก็เข้ามานะฮะ เดี๋ยว มาเข้ามาเนี่ยฮะ แล้วก็กดอันนี้นะฮะ แล้วก็มันจะเหมือนไฟล์อันเมื่อกี้นะฮะโอ้ย
พี่เต้
โฆษณา
ดูขอเต้
แล้วก็กดเลื่อนลงนะฮะ โดย นี่นะแล้วก็กดอันนี้นะฮะ แล้วก็กดอันนี้นะฮะ นี่ฮะ จึ๊บ มันก็จะหายแล้วก็กดอันนี้นะฮะ แล้วก็กดอันนี้นะอันนี้นะฮะ แล้วมาแล้วมันก็จะเข้ามานะฮะ ให้คุณผู้ชมกดไปที่อันนี้นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมเขียนให้ วานาบีนาบู นี่นี่นี่
พี่ได้ดู นี่
อาจจะมีเสียงโบเต้รบกวนหน่อย
ดี โดดีดีโดโด
นี่นะฮะ
โดดีดีโดโด
กดไปเลยนะฮะ
ดี โดดีดีโดโด
แล้วก็กดอันนี้นะ
ซีโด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 
รอนะฮะ
ซี โดดีโด
ถ้ามันไม่ได้ก็กดอันอันนี้นะฮะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ซีโด โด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 
นี่ไงมันก็จะได้ฮะ
ซี โด
ให้คุณผู้ชมกดเลือกอะไรก็ได้
โด ซี
ผมจะเลือกอันนี้ใช่ไหมฮะ
โด
แล้วก็กดจอยเข้าไปนะฮะ
โด ซี โดดีโดโดซี
เนี่ยมันก็จะเด้งเข้ามาเลยนะฮะ
ซี โดดีโดซี
รอมันก่อนนะฮะ
โดโดซี
เห็นไหมมันก็จะมานะ
โดดีโดซี
รอมันนะ เอาเอาเด้งเด้งเด้งเอาเอาเซิร์ฟอื่นก็ได้ จอย รอมันเข้ามานะฮะ เนี่ยมันกำลังโหลดอยู่นะฮะ คุณผู้ชมก็รอมันมานะฮะ ขอจะ